เป็นแม่บ้านค่ะแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
ครอบครัวเป็นข้าราชการแต่ส่วนตัวพี่ทำเอกชน
ผมเป็นพนักงานห้างมาก่อนครับเป็น PC ขายสินค้าพวกนี้ครับผม
พอลูกเข้าโรงเรียนแล้วก็มีเวลาพอมีเวลาเสร็จก็อยากจะได้มีรายได้เพิ่มเพื่อจะมาจุนเจือแล้วก็ช่วยเลี้ยงดูลูกค่ะ
มองหาธุรกิจเล็กๆนะคะพยายามมองหาธุรกิจเราก็พยายามมองดูว่าธุรกิจไหนที่พอจะเข้ากับยุคปัจจุบันเนาะ
ผมคิดว่า การทำงานเป็นลูกจ้างหรือเป็น ลูกน้องเขา มันทำให้ผมไม่ก้าวไปข้างหน้าครับ
เอาจริงๆเลยขับรถผ่าน อุ๊ยร้านนี้ทำไมคนเยอะจังเลย
น่าจะเป็นตอบโจทย์ที่ดีที่สุดเนาะก็คือคนทุกคนก็ต้องกินเนาะคะเป็นของเล่นของว่างเงี้ยคือสามารถกินได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็กินได้แล้วก็เลยสนใจธุรกิจนี้
ขั้นตอนในการผลิตไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็วัตถุดิบหาได้ในท้องถิ่นเราอะไรเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับพี่เขาได้เห็นหน้าร้านตรงนี้ผมคิดว่าธุรกิจนี้น่าจะไปด้วยดีครับผมยิ่งได้คุยกับพี่เขาพี่เขาให้ความรู้แบบไม่กักเลยครับให้แบบแก้ปัญหาพวกนี้ครับได้สารพัดเลยครับผม ผมก็คิดว่า ตัวนี้น่าจะทำให้เลี้ยงครอบครัวและเลี้ยงผมได้ครับเป็นอาชีพที่มั่นคงได้ครับ
หลักหมื่นค่ะไม่แพงเนาะหลักหมื่น
ใช้เวลาคืนทุนอยู่ที่ทำเลครับผมตอนนี้ประมาณ1 เดือนครับทำเลคืนทุนหมดเลยครับผมลงทุนแค่หลักหมื่นเองครับ
ตอนที่เปิดใหม่ๆนี่เป็นช่วงเข้าฤดูฝนนะคะทีแรกก็กังวลนิดนึงว่าเราจะขายได้ไหมเพราะว่าเข้าสู่ช่วงฤดูฝนเนี่ยร้านอื่นๆก็จะดูลูกค้าซบเซานิดนึงแต่กลายเป็นว่าร้านเราลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆขายดี เพราะว่าด้วยที่ว่าอากาศชื้นคนก็อยากจะกินของที่มันอุ่นร้อนทำให้ระยะเวลาในการคืนทุนก็อยู่ประมาณสัก2 เดือนได้ค่ะ
เจ้าของแฟรนไชส์ก็จะช่วยในเรื่องของการหาทำเลเนาะแล้วก็ช่วยในการสอนในการบริหารการจัดการของเรื่องกล้วย
แนะนำลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่จะเข้ามาซื้ออยู่ในวัยไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำคัญที่ทำเลอย่างเงี้ยค่ะการเลือกผลิตภัณฑ์การเลือกวัตถุดิบที่จะเข้ามาขายก็ต้องมีคุณภาพระดับไหนอะไรประมาณนั้นนะคะ
ทุกสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะผ่านมาก็จะมาแวะมาเยี่ยม มาดูมาชมแล้วก็ มาถามถึงว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรไหมติดขัดตรงไหนต้องการให้ช่วยเหลือตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากขายกล้วยปิ้งแล้วทำให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นครับทำให้ครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องหันมาปลูกกล้วยแล้วก็ผมรับซื้อจากเขาได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวครับขายหมดเช้ากลับบ้านเช้าครับผม ชีวิตไม่จำเจดีครับขายหมดเช้าก็กลับเที่ยวอยู่กับลูกครับอยู่กับเมียมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นครับผม
ก็ส่วนแรกคือได้เงินเนาะได้เงินเพิ่มขึ้นแล้วก็ความสุขแล้วก็การได้อยู่กับครอบครัวเพราะเมื่อก่อนพี่ทำงานเอกชนเดินทางบ่อยหนึ่งอาทิตย์อยู่กับครอบครัวแค่วันสองวันแต่พอมาทำธุรกิจนี้เราได้อยู่กับครอบครัวได้ดูแลลูกได้ส่งได้รับลูก
แล้วเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเนาะค่ะอะไรที่พอมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเราก็น่าสนใจที่จะทำอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ